มีในปมเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านของเจ๊อ้อย ซึ่งทั้งทนายตั้มและเมียถูกควบคุมตัวไว้ตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และศาลไม่ให้ประกันตัวคนทั้งคู่ทำให้ต้องอยู่ในเรือนจำนานกว่า สิบ วันแล้วล่าสุดตำรวจเชิญพี่สาวเมียทนายตั้มให้ปากคำในฐานะบุคคลใกล้ชิด โดยเธอแจ้งว่าเงิน หนึ่ง ล้านบาททนายตั้มมอบให้เพื่อนำไปใช้ดูแลค่าใช้จ่ายในครอบครัวทั้งค่าเทอมลูก ซึ่งก็เป็นปกติอยู่แล้ว คนที่สามบอสมินพีชญาอายุ สามสิบห้า ปีนักแสดงและนางแบบ เธอเป็นหนึ่งในสามบอสดาราอย่างกันกันตถาวร แซมยุรนันท์ภมรมนตรีที่ถูกคุมตัวเข้าเรือนจำในคดีดิไอคอนกรุ๊ปนานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว ซึ่งก่อนหน้ามีการตรวจสอบพบว่าบอสมินมีการรับโอนเงินจากบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เก้า ครั้งรวมเป็นเงินประมาณ สิบเอ็ด ล้านโดยก่อนหน้านี้มินพีชญามีตำแหน่งเป็นพรีเซนเตอร์และเป็นผู้อำนวยการสื่อสารองค์กรของ